ยึด A ก่อน
ปิดช้า
ยึด A ก่อน
ช้ามากเลยลำเนี้ย
เฮ้ยเราไป B ก่อนไหม เฮ้ย C C C ไป
ใช่
C ก่อนไหม เฮ้ยเพื่อนไม่ยึดอ่ะ
ใช่
เพื่อนไม่ยึด A C เดี๋ยวพี่ลงยึดนะ
ไม่มี
บินบินโฉบเลย มันไม่โดนยิง พี่ได้ตัวอะไรมาไม่รู้
Hold Charlie sector.
เรียบร้อย
Our troops have secured an objective.
โอเค ลงแป๊บ ไอ้ transport ไอ้นี่แม่งเร็วมากเลยอะฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งเรา อือ อือ โอ้โหโห
ไปแล้ว
ลงเร็ว
อืม วียี่สิบสองโคตรโกง
ไหนอะ
ดีดี
ตายหนึ่ง
บนถนนสองคน
เอตาย
เดี๋ยวพี่ลงยึดนะ
โอ้โอ้โอ้โดนเอเอโดนเอเอได้พี่ผม
กลับโฉบก่อน
บิน ผมแล้ว ปืนแม่งไม่มีนี่ด้วยนะ ไม่มีแม็กเลยนะคือ ยิงได้เรื่อยๆอะมัน reload ปุ๊บหนึ่งปุ๊บยิงหนึ่งปุ๊บยิงเลยอะ
อ๋อไม่ได้ reload เป็นแม็กใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เหมือน บี เอฟ ซี บี เอฟ ซี ยังมียังยังมีแม็กใช่ไหม อันนี้ไม่มี หนึ่งลบ เจอฮอขนส่งมายิง อ่า ไหนพี่ได้ยังยังเหรอ
The majority of sectors are under our control.
ได้แล้ว
ฮอตก
หอใครตกอ่ะ
มันตกมันกระโดดลงจากลงไปไหนไม่รู้อะ โอ้ย
พี่กำลังล่าหน้าด้านหน้าพี่มีคนหนึ่ง
อะไร แป๊บนึงพี่
โอ้
โอ้ย มันบินชนได้ด้วยเหรอ โดนบินชนน่ะ ระเบิดเบย เปิดพี่อ้าว
เหลือเลือดหนึ่งพี่ทำไงดี
ยังอยู่ปะ
พี่เหลือเลือดหนึ่ง
แป๊บหนึ่งพี่ ปั๊มเนี่ยอ๋อไม่ได้อีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็รีแล้วทนหน่อยแต่อย่าตายไม่แข็งใจไว้
เรียบร้อย <laughs> เพื่อนมาช่วย
แป๊บเดียวพี่เดี๋ยวก็รีแล้วเออเร็วมาก
เหลือเลือดหนึ่งอะ <laughs> รอดมาได้ยังไงไม่รู้ ไปดีสองวะ
Update now.
Pushing out the U S forces as planned.
รางอยู่
Good start! Now look out for each other.
พอถึงหัวมุม แล้วลุ้นทุกที
Delta sector is under American occupation.
We control most sectors on the battlefield.
อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง
ดีสองได้แล้วนี่
มีมีตัวอยู่พี่มีตัวอยู่
มีสองคนมีสองคน อีกตึกหนึ่งหลังตึก
ใช่ใช่ใช่
ทางป่าทางป่า ซ้ายด้วยทางถนนซ้าย มองไปทางถนนด้วย
พี่ตรงนั้นเยอะมากเอ่อเก้าเก้าสิบ E เก้าสิบ E เยอะมาก
มันดูทิศยังไงวะ
กดซูมพี่กด กดซูมแล้ว
โอเคโอเค
ไอ้นี่มัน
เอะกระสุนอยู่ข้างหลัง
กดออนไซต์ไอ้ยกดขึ้น ขึ้นไซต์แล้วมันไอเนี่ยมัน มันจะมีทิศบอก เฮ้ยโดนอะไรวะ
พี่เห็นคนเล่นเซิร์ฟอยู่บนถนนเอ้ยอยู่บนร่ม
รถมารถมา
ไปชูเพื่อนก่อน
They've captured all of Charlie sector.
เพื่อน ไม่รอ เฮ้ยมีคนเอารถมาให้
เอออยู่ๆก็มีคนเอารถมาให้
ขึ้นรถสิครับ
ไปครับ อ้าวคุณเป็นคนขับเหรอครับได้ครับไปไหนดีครับ
ใช่แล้ว
C C อยู่ไหน C อยู่ข้างล่าง
ไม่รู้ว่าเราได้หมดแล้วอ่ะ อัน นั้นอะไรอ่ะซีเหรอ
C C C นั่นไงพี่ C โดนยึดอยู่
ไปเข้าอุโมงค์นี้ รับเพื่อนสักคนไหม
เองด้วย
ไม่ทันละ เราจะถึงแล้วปะทะก่อนนะเพื่อนยังอยู่กลางเขาอยู่เลย
โอ้ยรถอะไรอ่ะอ๋อ
มันเป็นรถรถทั่วไปอ่ะ
กล้าออกไปวะ เอาเลยพี่ นั่งยิงในรถด้วย
ระวังถูกยิงนะ
อะไรเนี่ยยิงได้สองแล้วเนี่ย
<laughs>
มีโครงเหล็กกันก็ยังโอเค พี่พี่ข้างหน้าจะมีตัวหนึ่งนะเห็นปะ
ข้างหน้า เฮ้ยฮอเราตกโชว์ มีหมาด้วยทางขวา
ตายโอ้
พี่ว่าเราต้องออกแล้วแหละ
โอ้
เราเป็นเป้านิ่งเกิน
ได้ไปหลายศพอยู่พี่
We control most sectors on the battlefield.
ฮอ
เกิด A A A หนึ่ง A หนึ่งฮอก็ได้ฮอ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 แล้วไป
มีฮอ
A หนึ่ง
เนี่ยเร็วสุดแล้วนี่ก้มหน้าแบบถ้าจะดิ่งพื้นแล้วนะเร็วเร็วสุดได้แค่เนี้ย
ช้า
เฮ้ย โดนยึดเลยว่ะพี่ยิงทันได้ปะ
เออโดนยึด
เยอะมากตรงที่ผมยิง
วิ overheat เล็งมาจาก A แหละ ดูทรง
เยอะอะ
หนีก่อนนะ
อุ้ย ตายหนึ่ง
ไม่ตาย ตายสอง
ตายหนึ่ง
ตาย
พี่ เอในเอมีวิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่ A กลางถนน ตาย
วิ่งไปตรงวิ่งวิ่งไปในผับตัวนึงพี่ ยิง
ตาย
ไม่ตาย มีสองตัว
มีคนล็อก
แต่ว่า มันอยู่ไหน
นก
นกผ่านหน้า
ในบ้านในในตึกพี่ยิง ตึกใหญ่ในตึกใหญ่
ยิงจากข้างหลังว่ะ
หลบก่อนหลบก่อน ถอยไกลเลยถอยไกลเลย
โอ้ อะไรวะ
Stinger
มันไม่มีล็อกเลยเมื่อกี้ มันไม่ขึ้นว่าล็อกเลยน่ะ
บักมั้ง
ผมก็เลยบินเออผมก็เลยบินต่ำ ดิดเอาไงดีไปไหนดีพี่
เอ หนึ่งแหละ
ต้องเอาเอเนาะ
ใช่มันมันคุมมันคุมด้านหน้าหมดเลยไง เนี่ยมันไม่เหมือน F มันไม่เหมือน
เออเอาละ
เอฟ หนึ่ง เลย A เนี่ย
ไปก็ได้อ่ะ
ลำไหน
Little Bird
พี่เป็นคน spot อย่างเดียวฮะ
มัน อี เอ็ม พี ได้ป่ะพี่อันนั้นอ่ะมันคือตัวอะไรเออผมสงสัยมากเลยตรง spot นั้นอ่ะมันจะมีอันนึงให้กดใช่ปะ
Echo Sector is under American occupation.
เดี๋ยวพี่โดดลงเลย
เออพี่ผมบินวนเนี่ย
ไม่มีคนไม่มีคน
โดนล็อกอีกแล้ว นี่อยู่นี่นี่เจอแล้ว
หลบ หลบล็อกก่อน
ตายหนึ่ง
โอเคมีคนหนึ่งคน อืมข้างพี่นี่เอง
โป๊ะ
อยู่ตึกใหญ่ตึกใหญ่
เอ
ตกยัง
Little Bird โดนไอ้นี่สองนัดล่วง โดน Stinger ยิงไปทีหนึ่งเจ็บน่าดูเลย
มีสองคนอ่ะ เอหนึ่ง ถนนถนน
ยิงไปหน่อยแล้วพี่
ตาย
เห็นไหม
ตายตาย เอ ไอ
มันมี Stinger อยู่ในป่ามองไม่เห็นนะเมื่อกี้ยิงแต่ในป่า ก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไง
American troops occupying most of the map.
อยู่ในตึกเล็กคนหนึ่ง
ข้างนอกเต็มเลย
เพื่อนเยอะแล้ว
โอ้โห มันบ้าอ่ะ
<laughs> มันไม่ขึ้นเตือนเลย
มันไม่ได้ยินเสียงล็อกอ่ะ เออ มันไม่ได้ยินเสียงล็อกเลยอ่ะเมื่อกี้ มันเกิดพี่อะ อ้าวเกิดไม่ได้เดี๋ยวแล้ว มันขึ้นไปข้างบนคนหนึ่ง หลังคาขึ้นไป โอ้โหวิกเตอร์คริสวิกเตอร์แม่งรัวมาก เดี๋ยวลองเล่นบ้างเนี่ย
ทำไมพี่เห็นแต่อยู่บน อยู่บนแมป
Echo Sector has fallen to our attack. U S forces at fifty percent.
ยังมีอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ผมหมดแล้ว
แล้วพี่พี่เป็นคนตั้งป้อมวะ พี่เพิ่งรู้
ใช่ รถไหมพี่
รถรถ กำลังวิ่งไปขึ้น
ไปซี
เอาเป็นรถทั่วไปเหรอไปไปไปก็ไป
มีคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันมาลงค่าก่อน
โอ้
ตายตายคนยิงตาย
ใช่ผมก็ตายพี่
ชุบได้ไหม
<laughs> ไม่ได้พี่ถ้าเป็นระเบิด
ระเบิดคารถใช่ไหม
ระเบิดคารถชุบไม่ได้ใช่ เอาไงอะบีโดนยึดกับซีเอาซีก่อนไหมหรือเฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออ ทำไมเอ ไอโหดจังวะ อุ้ย ถูกยิงจากจากฐานเราอะทางฐานเรา
ใช่ใช่มัน จากฐานเราน่าจะฐานเราจากทางฐานมีตัวหนึ่งผมเห็นละ
มันไปอ้อมมาได้ไงวะ โคตรไก่
โดดล่มมาครับ
ยังไงจุด
อืม
ตายไหม
ยัง
หนึ่งคนตาย
นะ
คนเดียวเปล่า
น่าจะคนเดียวนะพี่
ไป
ไอคนนี้ที่มันระเบิดรถถังเราแหละผมว่าที่มันพยายามมาระเบิดอ่ะ เดียว มีรถคันเดียวอ่ะ
เครื่องบิน มีเครื่องบินทานปอด ไปไหนอะ
ซีไหมพี่
ไป เออซีซีกำลังโดน
Like any parent, I
อ่า ด้วย
เออ
worry about feeding my family and making sure they're healthy.
รถไม่มี เสียงเครื่องยนต์อะไม่ เฟี้ยวเลย
That was before I discovered Sustro. With Sustro, there's no more annoying shakes and powders.
รถ รถไอ้นี่อ่ะ เอ้ยซีได้แล้วอ่ะ
You get all the goodness of a balanced meal delivered in
ไฟฟ้าเหรอ
ยังไงดีอ่ะซีเหรอ
one easy-to-swallow capsule.
ไปดีอะดีดี
It's amazing. It even feels like you've got a full stomach, too. And with a twenty-four hour caloric release,
อันนี้เป็น วิทยุใช่ไหมเนี่ย
that feeling syncs to the natural rhythm of a
ใช่
บีเอายากกว่า
three-meal cycle.
จะเอา บีเหรอ
With Sustro, my family never goes hungry, and I don't worry.
ไม่เดี๋ยวผมผมไปดี นี่แหละ แต่ผมเห็นทางมันดีก็เลยวิ่งทางนี้
Sustro,
อ๋อ
the natural relief for hunger.
ระวังทาง ซ้ายนะมีคนโดดร่ม
ดี
Talk to your doctor about Sustro and say
โอ้มีดิฟด้วย
ระวังทางซ้ายนะมีคน
goodbye to hunger today.
ซ้ายไหนอ๋อใหญ่
มันยิงมาละ
ฮ่าฮ่า
ตายตาย ขึ้นไป
They control all of Bravo sector.
ไปเลย
กลางถนนพี่
เดินยังกับ เอ ไอ ไปไหนนี่ ดีสองเหรอ
เนี่ย โอ้โหเพียบเลยดีแบบมหาศาลพี่ระวัง
มันอยู่บนหลังคาก็มีอ่ะ อุ๊ย
เยอะเยอะมากๆเยอะโคตร
โอ้โห ถล่มยับเลย
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเราได้ดีแล้วเอ้ยเพื่อนเราได้บีแล้ว เกิดบีฮะพี่โดดลงนะ
เกิดบีโดดล่มไป ไอ้นี่ก็เก่งนะไอ้ฮิวอ่ะผู้หญิงถึงแม้มันจะพูดมากก็ตาม
ฮิวดีดิพี่พี่ก็แค่หยิบกระสุนมาแล้วพี่ก็เอาฮิวตัวฮิวตัวเองได้ตลอดเวลา
เออแทบจะอมตะเลยอะ
ไปละ
เสียอย่างเดียวมันพูดมากอ่ะ ต้องโดดร่มมาไกลๆหน่อยอ่ะ ข้างหน้ามันเยอะ
โดนสปอร์ตอะ
เกิดพี่ได้นะ เฮ้ยอยากเห็นจรวดขึ้น
นั่นนะ
เกิดพี่ได้เกิดพี่ได้
แหละอึ๊บ
ดูจรวดอยู่
เดือดตลอด
เพื่อนตายข้างหน้าดูจรวดอยู่
เออจะมาตัวเยอะเลย มีตัวนึงนอนอยู่พี่มีตัวนึงนอนอยู่ว่านอนอยู่ตรงรถ
ตัวนอนตายยัง
ยังยังยิงอยู่
โอเคตายแล้วตายแล้ว
อ้าวผมนั่นให้พี่ชูไป ทำไม แล้วแต่อีก โอ้
โอ้เพื่อนตายเรียบเลย
โหเพื่อนบุกบุกหนักจัดเพื่อนผมแล้วพี่ไป โอ้ยโดนอะไรไม่รู้
ปาระเบิดเข้าไป อืม
หมอ อยากได้หมอ โหสิบสามคนสิบห้า
พี่เป็นหมอพี่เป็นหมอ
โอ้ไหนพี่ เยอะมากอะสิบกว่าคนเห็นนะ
ข้างในข้างในเยอะ ข้างในเพื่อนมันไล่มีดกันอยู่ <laughs> มีหมาด้วยข้างหน้า จุดเกิดอยู่ข้างนอกนะ จุดเกิดอยู่ลุกริมริม
พี่มันมีตัวโดดลงมาข้างหลังครับ โอ้เพื่อนเคลียร์หมดแล้วมั้งเนี่ย
จุดจุดเกิดอยู่ริมริมริมแบบเรียกว่าอะไรวะขอบแมปอะ
มีฮออยู่ข้างหน้าฮออยู่ข้างบนพี่มีฮออยู่ข้างบน โดนไปสองนัดแล้วโดนไปสองนัดแล้ว
มันมันล้อมเข้ามาจากข้างหลัง
ก็โดนฮอฮอระเบิดโอเคโอ้โหได้กี่คนแล้วน่ะ ห้าคน ยิ้มเลย ข้าพเจ้าต้องการหมอหมออยู่ไหน
ไม่ชอบระบบชุบอะมันนานไป
นานไปพี่มันไม่จิ้มอืม มันอาจจะคิดว่ามันโอ๊ยกลางถนนเต็มเลย
They're down to their last.
You need ammo! Dosage set.
โอ้โห <laughs> ชอบอ่ะพี่ภาพเนี้ย
คนมัน
วิ่งภาพนี้ที่ชอบจริง ได้บรรยากาศ
ถ้ามีรถก็ดีดิ
มีรถถังสักคันนะวิ่งข้างๆกันรู้สึกปลอดภัยนะ
เพื่อนตายอยู่ทางซ้ายเหรอโดนอะไรวะ
นั่นน่ะสิเห็นอยู่เหมือนกัน
ไม่ตายอ่ะไม่น่ามีอะไรนะ
โอ้ใช่
ชุบได้ไหมเนี่ย อ๋อเพื่อนซิปลิงก์แล้วถูกฆ่า
ยิงมันลูกมาน้อย ยิงมันลูก
ข้างหลังมีกระสุน อ้อมกัน
มีหมาน้อยอยู่
เฮ้ยตรงพี่อ้อมได้ตรงพี่อ้อมได้
ยิงมันลูกหมา ไปเลยพี่ไปเลยไปก่อนเลย สู้กันมันมากตรงนี้
American forces nearly depleted.
ใครบอกว่า Battlefield ไม่สนุก คุณไม่อินกับมันนี่ไง ยิงเข้าไปดิ เฮ้ยพี่หมาแม่งโอพีเหมือนแล้วเนี่ย
หมามันถึก
They're abandoning the fight.
เออมันพอเรายิงคนไหนอะมันหันตามมาเลยนะ
แต่หมามันไม่นำหน้า
ใช่หมาไม่นำหน้ามาได้วิ่งตามอย่างเดียว เออแต่เมื่อกี้มันนำนะเมื่อกี้มันยืนหน้าผมนะ
เหรอ
ใช่ แต่
มันมันอาจจะมีแบบคำสั่งวะ มั้ง
กด Q วะไม่รู้เหมือนกันนะมัน Q มันคือ
คิวคิวเนี่ยแหละมั้ง
spot มันคือ spot อะผมไม่รู้มันคือ spot สั่งมาได้ด้วยเปล่า
อืมอาจจะเป็นแบบครอบจักรวาล <laughs> สั่งทุกอย่าง
อืม